สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ อดีตเคยปัง พิธีกรหนุ่มยอมรับตกงานจริง ผันตัวเป็นพ่อค้า ในวันเสาร์นี้ รายการ แม้เมาส์ยังไงไหนเล่าซิ จะพาทุกคนไปบุกบ้านดารา เจ้าบทบาท น็อตวรฤทธิ์เฟื่องอารมณ์ โดยมีแม่อ้วนและก๊อตจิ เป็นผู้พาไปเปิดเผยชีวิตส่วนตัวของนักแสดงมาก ฝีมือคนนี้ที่หลายคนคุ้นเคยกันดี ซึ่งในครั้งนี้น็อตได้ยืดอกรับแบบตรงไปตรงมาว่าในปีที่ผ่านมา เขาตกงานจริงงานหดหายอย่างเห็นได้ชัด จนตอนนี้มีเพียงแค่การถ่ายละครหนึ่งเรื่อง และเป็นพิธีกรในรายการอีกหนึ่งรายการเท่านั้น น็อตวรฤทธิ์เปิดใจถึงช่วงเวลาที่งานหดหายว่า เขาได้ตัดสินใจผันตัวไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่า ลูกโต้งชนวัว ซึ่งเขาไม่เพียงแค่เป็นเจ้าของร้าน แต่ยังรับออเดอร์และเสิร์ฟลูกค้าด้วยตัวเองอีกด้วย สิ่งที่ทำให้ร้านนี้พิเศษก็คือสูตรลับของก๋วยเตี๋ยวที่สืบทอดมาจากสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง โดยเป็นสูตรดั้งเดิมจากชลบุรีที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ถึงแม้ว่าในช่วงนี้งานในวงการบันเทิงจะลดน้อยลง แต่น็อตวรฤทธิ์ก็ได้ปรับตัวได้อย่างดีในโลกธุรกิจ พร้อมทั้งยังคงสานสัมพันธ์กับแฟนๆ และเปิดเผยชีวิตส่วนตัวที่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนในรายการนี้ นับเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจ และเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในการเริ่มต้นใหม่ในธุรกิจส่วนตัว แม้จะไม่ใช่ทางที่เคยคุ้นเคย แต่เขาก็ยังคงพยายามทำให้ดีที่สุด